จ้าจ้าจ้าใครว่าขโมยควายไปชวนคิดแค้นเป็นฟืนไฟผมไม่อาจฝืนจ้าจ้าจ้าให้แล้วรีบเอามาคืนถ้ารู้ตัวเป็นโดนตีรีบคืนเร็วไว้ พวกหนังสือพิมพ์เชิญลงเขาชี้ว่าควายตาซาขโมยจะกล้าลักไปแล้วยังไม่คืนมา ช่วยลงแจ้งความข่าวด่วนเร็วไว้ให้รีบคืนควายไปไม่สนใจเอาความเลย
เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ โอ้โหและนี่ก็คือผลงานเพลงเก่าๆนะที่
ค่ะ
นำมารีมิกซ์ใหม่นะในปี 2016 นะก็พูดถึงผลงานเพลงเก่าๆแล้วค่ำคืนนี้เจอกันอย่างแน่นอนนะกับศิลปินรับเชิญของเรานะนั่นคือคุณสดใสรุ่งโพทองนั่นเองนะเจ้าพ่อเพลงหวานเลยเพลงนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะเพลงอะไรคะ
นะครับ รักน้องพรและอีกเยอะแยะมากมายเลยและอีกหนึ่งศิลปินจากค่ายอาสยามนะนั่นคือใครครับน้องพลอยครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ พี่นุ้ยสวีนาค่ะสาวใต้ตาคมอารมณ์ขันนะคะ
ถูกต้องนะฮะเจอกันบนเวทีแห่งนี้กันอย่างแน่นอนนะครับ
อ่ะ ค่ะ
มาพบกันต่อเลยกับช่วงดาวเด่นลูกทุ่งนะช่วงนี้มาพบกับพี่สาวสุดสวยนั่นคือใครครับ
พี่กิ่งรัตนาวดีนะคะมาด้วยกันสองผลงานเพลงค่ะในบทเพลงทวงลมฝากรักทวงรักฝากลมนะคะ
ทวงรักปากลมนะฮะ
และอยากเจอคนจริงใจค่ะ
ต่อจากพี่กิ่งแล้วนะพบกับน้องสาวสุดสวยของผมวันนี้จากรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านทางช่อง7สีนะนั่นคือน้องพลอยพิธีกรคู่ของผมนั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้น้องพลอยมาด้วยกัน2ผลงานเพลงนะกับผลงานเพลงของคุณจ้าอาสยามนะมีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้นะและปิดท้ายในช่วงนี้กับน้องพลอยนะผลงานเพลงกรุบกรุบนะ
ค่ะ ค่ะ
จริงใจไม่เคยเจอ คนจริงใจมีไหมเท่านี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดเธอจะคิดจริงจังและขอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมเท่านี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้า นี้ยกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง และขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดี มีไม่เท่านี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมเท่านี้ อยากเจอคนดีๆเท่านี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมเท่านี้ อยากเจอคนดีๆเท่านี้มีไหม เอ่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
สวัสดีค่ะ ถ้าคบกับใครแล้วดีเขาก็รักจะมีความสุขคบแล้วไม่เป็นทุกข์ต่อจะง้อเลิกทำไม ที่เจอมาแต่ละเคสเป็นประเภทแบบของประกาศแอบกินลับหลังอยู่ได้หาเศษหาเงินไม่เคยพอเสียเวลามากๆอยากพอแล้วอยากพักบ้างเหมือนคันรอแท็กซี่ลงกลางทางไม่ไปต่ออยู่กับเพื่อนกับฝูงได้ที่เงินทองแล้วก็มีไม่เห็นต้องง้อ แค่ผู้ชายกะโหลกกะลาไม่ใช่ป้าไม่ใช่พ่อให้ง้อให้เกลืนน้ำลาย มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายรักนะไม่รักนะถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวและไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้
เอ้ยแน่ใจแล้วเหรอให้เราเนอะ <laughs> วันใดขาดผัวจะรู้สึกเนี่ย ยิ่งตอนจะนอนยิ่งตอนดึกโอ๊ยอารมณ์มันชวนให้คิดลึก <laughs> เวลาที่แฟนมาที่จะอายเอาผัวพันมือเนี่ยมันดีนะ แน่ใจแล้วเหรอฮันน้องจ๋า เจว่ามีผัวดีกว่านะ เชื่อเจสิเจเคยมีเจว่าดีอ่ะเจว่าดีอ่ะ
เสียเวลามากๆอยากพอแล้วอยากพักบ้าง เหมือนทะเลาะแท็กซี่ลงกลางทางไม่ไปต่อ อยู่กับเพื่อนกับฝูงได้ดีเงินทองเราก็มี ไม่เห็นต้องรอ แค่ผู้ชายกะโหลกกะลา ไม่ใช่ป้าไม่ใช่พ่อ ไม่ง้อให้เปลืองน้ำลาย มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าบัว ไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายรักนะไม่รักนะถ้าไม่มีผัว มีทองท่วมหัวและไม่มีผัว ไม่ต้องกลัว มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าบัว ไม่มีผัวก็ได้ มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าบัว ไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัว มีทองท่วมหัวและไม่มีผัว ไม่ต้องกลัว มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าบัว ไม่มีผัวก็ได้ ขอบคุณค่ะ มาฟังบทเพลงต่อไปกันเลยนะคะ เป็นบทเพลงใหม่นะคะ จากค่ายอาสยามนะคะ กุ๊กกุ๊กค่ะ เป็นคนซนๆไม่ใช่คนเจ้าชู้ แฟนอยู่ไม่อยู่ไม่นอกใจ มีใครเข้ามาเราก็ทำตาร้ายใส่ ให้เขาไม่ถึง เดี๋ยวนะนั่นใครเธอทำไมแบบอ๋อ แค่ชิมด้วยตาก็ตะลึง ออร่ากระจายหล่อว่าตายควายล้มตึง อุกอาจไปไหม ซิกแพคเป็นลังก็คอนโด เหมือนจะขนมถุงโตกว่าใคร ถ้าได้ฉีกถุง คงอยากจะห่างห้ามใจ มันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบมันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบไม่อยากแบ่งให้ผู้ใด ในใจมันเต้นพักพักมันอยากจะอยากจับโอ๊ยตายโทษที่ลืมตัวไป ยอมแพ้ทันทีโดยไม่มีเหตุผลนะ มองบนมองบนห้ามมองตา หยิกแขนทันทีว่าเรามีแฟนอยู่นะ ยังอดไม่ไหว ซิกแพคเป็นลังก็คอนโด เหมือนจะขนมถุงโตกว่าใคร ถ้าได้ชิม ทุง คงอยากจะขาดหายใจ มันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบมันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบไม่อยากแบ่งให้ผู้ใด ในใจมันเต้นพับพับมันอยากจะ อุ๊ยตายเธอที่ลืมตัวไป มันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบมันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบไม่อยากแบ่งให้ผู้ใด ในใจมันเต้นพับพับมันอยากจะ ให้แฟนมารับก็ไม่ไป โดนใจทำไมมันโดนจัง ปังปังมุมใดก็ดูดี ยอมใจไม่ไหวแล้ว baby อยากมีอย่างเงี้ยมันต้องแย่แย่ มันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบมันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบไม่อยากแบ่งให้ผู้ใด ในใจมันเต้นพับพับมันอยากจะ อุ้ยตายเธอที่ลืมตัวไป มันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบมันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบไม่อยากแบ่งให้ผู้ใด ในใจมันเต้นพับพับมันอยากจะ ให้แฟนมารับก็ไม่ไป
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพลอยนะคะจากรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านทางช่องเจ็ดสีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้ำฝน
สวัสดีค่ะน้องจูค่ะขอแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะดิฉันน้องน้ำฝนพจนีค่ะ
และดิฉันนะคะน้องจุ๊นะคะจากรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำค่ะ
นี่ทางช่อง Workpoint กันเลยทีเดียวนะคะตัวจริงเสียงจริง
ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้เรารับหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กันและเดี๋ยวช่วงหลังน้องจุ๊จะมามอบความสุขทางด้านเสียงเพลงให้ฟังกันด้วย
ถูกต้องนะคะวันนี้ ใช่แล้วจ้าน้องจูจ๋าวันนี้เรานะคะรับไม้ต่อเลยเป็นคู่สองนะคะสำหรับพิธีกรค่ะเมื่อช่วงตอนหัวค่ำนะคะคู่แรกน้องพลอยจากรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านทางช่องเจ็ดสี
ค่ะ เออ ใช่ค่ะ และพี่บลูอัครชัยค่ะ
ถูกต้องเขาได้โชว์แบบไม้เด็ดกันไปละทั้งพูดทั้งร้องครบเซตคู่เราเดี๋ยวส่งจูเข้าประกวดเลย
อ่ะ โอ้โหพี่ฝนคะเราก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราสองคนเนี่ยจะนำสู่เข้าสู่ช่วงศิลปินและอยากจะบอกว่าวันนี้ศิลปินหนึ่งท่านค่ะพี่ฝน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ถู ก
มาถึง
ขวัญใจพ่อยกแม่ยกเลยเพลงนี้แบบใครร้องไม่ได้แบบเชยมากรักน้องพร
โอ้โห ไหนร้องดูสิคะ
พรอย่าเลยตายแล้วเขิน
เพราะว่าศิลปินตอนนี้เข้ามาถึงแล้วค่ะพี่ฝน
ถูกต้องค่ะคุณอาสดใสรุ่งโพทองนะคะก็ตอนนี้ท่านกำลังไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วจากมิตรรักแฟนเพลงค่ะสำหรับเจ้าของผลงานเพลงรักน้องพร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะแล้วก็วันนี้อีกหลายๆเพลงที่คุณอาสดใสนะคะจะมาถ่ายทอดผลงานเพลงหวานๆนี่หยดย้อยกันเลยพอหลังจากคุณอาสดใสเสร็จปั๊บทีนี้แหละพี่นุ้ยสุวีณาอาสยามโอ้โหจัดเต็ม
โอ้โห วันนี้เข้ามาทั้งวงจัดเต็มค่ะพี่ฝน
แน่นอนจัดเต็มมากเพลงอะไรนะดังฮิตเลย
นุ้ยเคยไลฟ์ไง
เคยไลน์ไหมคะน้อง
คือพี่นุ้ยร้องเพลงเคยไลฟ์
ดูไม่เคยไลน์นะคะก็อยากจะให้มิตรรักแฟนเพลงนะคะตอนนี้นะคะที่ยังอยู่ท้ายซอยหรือว่ากำลังเดินช็อปนะเลือกซื้อสินค้าหรืออาหารกันอยู่มาจับจองพื้นที่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่เก้าอี้ตัวแรกยันท้ายซอยเต็มเอียดหมดแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจับจองที่นั่งได้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญนะช่วงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณไปถึงคุณน้ากรองแก้วนะคะแล้วก็แป้เหมาด้วยนะที่ให้เกียรติกับลูกทุ่งซุปเปอร์แดนของเรานะจ๊ะ
ใช่ค่ะผู้ใหญ่ใจดีของเรานี่เอง
แน่นอนที่สุดค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับมิตรรักแฟนเพลงตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านเลยที่ให้ความรักความเมตตากับซุปเปอร์แดนของเราตลอดเวลาที่จัดงานนะคะ
ค่ะ เอาละค่ะพี่น้ำฝนคะช่วงนี้เรามาพบกับช่วงลูกทุ่งซุปเปอร์แดนกันต่อเลย
ยาวไปเลยค่ะ
ในช่วงโอเคลูกทุ่งนะคะพบกับคุณพี่ดีเจยอดอำนวยนะคะบทเพลงส่งข่าวสาวเลยค่ะ
และตามมาด้วยค่ะสาวน้อยเสียงมหัศจรรย์นะคะน้องโบนัทธริกาค่ะแดนเซอร์ก็เป็นนักร้องก็ได้เธอคนนี้นะคะวันนี้มาด้วยกัน2ผลงานเพลงค่ะผลงานเพลงแรกเป็นเพลงใหม่ของคุณจ๊ะอาสยามนะคะกับผลงานเพลงแอปตามกระแสและตามสไตล์จัดและต่อกันด้วยเพลงสะบัดของคุณกระแตอาสยามนั่นเอง
ค่ะ นี่บทเพลงใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้วอย่ารอช้าส่งต่อความสุขนี้ให้กับมิตรรักแฟนเพลงค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับดีเจยอดอำนวยค่ะ
สวัสดีค่ะ ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยเสียงจำคำที่เคยเอ่ยว่าบอกเคยสิคิดลืมแฟ ยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายสิกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนใจหนุ่มขอนแก่นภาวะ บ่อัง ลมพัดตองใบตองบ้านอายไว้สั่น คล้ายเหมือนแจ่มจันทร์มาทวงคำมั่นว่าอย่าลืมความหลัง สิลืมน้องได้จังใจผู้มองหัวใจ อายเป็นบ้า สาวกายละอายพอประทังแต่ไกลรอยช้ำมันเน่าหัวใจ น้ำหมอกย้อยกำกายเมืองเลยหนาวก็เจยพอได้อายทนได้ หนาวกายอายถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้นอนแนบกายทางอายก็อยู่เป็นน้ำตา ย้อยไหลเป็นย้อยย้อยยำยาบ่มีไฟ แนบกายทางอาย ก็แห้งหนาว ลมพัดตึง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 ตามภูกระดึงเขตเมืองเลยก็หวานน้อยลงเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยว่าใจผู้บ่าว ยังคิดถึงอยู่ลำลำบอกเคยใจดำสิไกล จากสาวถ้าอายเก็บเงินจากดาวที่ไปมันสาวที่ เมืองเลย ลมพัดตึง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 ตามภูกระดึงเขตเมืองเลยก็หวานน้อยลงเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยว่าใจผู้บ่าว ยังคิดถึงอยู่ลำลำบอกเคยใจดำสิไกลจากสาวถ้าอายเก็บเงินจากดาวสิไปมันสาวที่ เมืองเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ แอบแอบตามกระแส และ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 ตามสไตล์อยู่ในโลกออนไลน์ควรควายแล้วแต่ผู้ชายรับประทาน ตื่นมาอีตามีเทนแค่ก็แชทแชทแชทโชว์หนึ่งหน้า status แล้วก็โพสต์บอกว่าน่าสนนะคะออกสื่อหน้าต้องเนียนลบรอยเซลเซียนด้วยคาเมราไอจีเฟซบุ๊กไลน์ไหนหลอกผู้ชายใช่ไหมคะ แอบตามกระแส และและและตามสไตล์แค่นายมาได้ก็ติดเสดอหน้าแอบเพลเนียนเนียนสร้างกระแสมายาแสดงออร่าเป็นซุปตาออนไลน์ แอบแอบตามกระแส และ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 ตามสไตล์อยู่ในโลกออนไลน์ควรควายแต่ผู้ชายรับประทาน ฉันนงชะนีหรือเก่งกวางไม่เคยห่างงานเจ้าเล่
เป็นร็อกนะเป็นร็อกโอ้
เอาลำเต้ยด้วยค่ะเด้อ
บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนผมเองจังไม่เข้าใจ ผมเองจังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนแล้วไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำใครร้องแต่ร็อกแอนด์โรลว้าวก็เล่นแบบร็อกแอนด์โรลเทคนงเทคโนโยกนั่นแน่นอ หรือเอาแบบพวกฮาร์ดคอร์หรือเอาแบบพวกฮาร์ดคอร์ฮาร์ดร็อกนั่นนอถ้าแบบได้เกินฟังแล้วเพลิดเพลินก็ดูอารมณ์ ฮิปฮอปฮอป R&B ฮิปฮอปฮอป R&B ก็ฟังดูดีแล้วทำไมไม่ขอ น้องนางก็งามละออ น้องนางก็งามละออทำไมกันหนอมาขอฟังลำแล้วผมจะทำยังไงกันดี จังหวะพอสนิทมาสนิทละพ่อไว้สักก่อน ลำมาเป็นละมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนที่เดือดร้อนเดือดร้อนอย่านองหากทางออกมาบอนแม่คันดาอย่าขอบอลำพอคงคำขอจงอภัยโปรดได้เข้าใจขาร้องบาง ขาร้องบาง ไว้วันหน้าหากมาอีกครั้งรับรองได้ฟังกลอนลำสนอหู ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเต้นมาฟ้อนให้ได้ดูแต่วันนี้ไม่รู้ไม่รู้เลยหมอลำ ไอ้จังว่าพอเสน่ห์นะเสน่ห์พ่อไว้เสียก่อนลำมาเป็นละมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่านอกหักทางออกมาวอนแม่คณาอย่าขอบ่หลับขอคงคำขอจงอภัยโปรดได้เข้าใจขาร้องบาง ขาร้องบาง เป็นอย่างก็ขอหมอลำหมอลำเราก็ลำจังใด จังสี่ และคอยสิลำในโมนี่เพลงดอกเพลงแรกก็ดีนะเพลงล็อกเพลงลับก็ดี จังสี่แล้วมันยังมาขอ มูเจ้าผู้งามแล้วอ๋อ จะไม่ขอหมอลำกันด้วย โอ้ my god มันเยอะมาก ไว้วันหน้า หากมาอีกครั้ง รับรองได้ฟังกลอนลำสนอหู ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเต้นมาฟ้อนให้ได้ดูแต่วันนี้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆหมอลำ จังว่าพระเสน่ห์นะเสน่ห์พ่อไว้เสียก่อนลำมาเป็นละมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่านองห่างทางออกมาวอนแม่คันดาอย่าขอบ่หลับพ่อคงคำขอจงอภัยคืนร้องไปก็ตายเนี่ยแล้วขอลาเจ้าไปก่อนเถิด ขอลาจร ไปก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ยาวไกลสักสอง